เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมาลติแคร์ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นวิสเนเจอร์พาวเวอร์
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่ครับกับผมปาล์มนะครับและคณะกรรมการที่น่ารักทั้งสามท่านพี่ไก่พี่ผัดไทยและพี่ธงธงครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ
ค่ะ
อะไรอ่ะเออ
และช่วงนี้สนับสนุนโดยตู้เย็นบีสโป๊กจากซัมซุง
อุ้ย
ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมัลติแคร์
เอ้ย
และผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้น Wish Nature Power
ขอให้ดีนะเธอ
มีใครกำลังคงกำลังเครียดอะไรบ้างไหมฮะ
ในชีวิตพี่ไม่เคยมีเรื่องเครียดค่ะ
เออแปลว่าอะไรเครียดอ่ะ
ฮะเพราะว่าวันนี้
เครียดแปลว่าอะไร
นักแสดงของเราจะมาทำให้เราหัวเราะกันทุกคนไงฮะ
เหรออ๋อดีดี
ผมบอกเลยเขามาเป็นคู่เขาเป็นดูโอกันมาออกมาปุ๊บฮาปั๊บเลย
เอามามา
ตอนนี้กดดันแทนคนที่จะออกมา
สองท่านนั่นก็คือพี่ดะดะดูนะครับและพี่อาร์ตสิงห์ครั
น้องดากับน้องอาร์ต
บ สวัสดีครับ
อ๋อ
โอ้
ยังไม่ทันอะไร
เจ้า
ก็กดดันซะแล้วครับผม
เอาจริงเขาเป็นดูโอคู่ฮาคู่ฮา
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
กันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ
อาร์ตอาร์ตอาร์ต
สวัสดีพี่ไก่พี่ผัดไทยพี่ธงธงด้วยครับ
อาร์ตเออเคยเจอเคยเห็นผลงานเขา
ก็จริงๆเกินเกินไปใหญ่เลยฮะอย่าคาดหวังมากแล้วกันครับ
ครับผมโอ้ยเห็นบอกว่าอาหารเนี่ยทางของคุณเลย
ทางทางทาง
เออ
ทางทำอาหาร
ทางออกอยู่ไหนไม่ ไม่เป็นนะ
อ้าว
แค่เข้าครัวเข้าครัวแค่ไปทิ้งขยะเท่านั้นนะครับ
เอ้า
ไม่ไม่
ผมกับพี่ดาอยู่กันมาตั้งแต่เด็กๆเลยเพราะว่าเรียนมัธยม
ใช่ครับผม
สนิทกัน
ด้วยกัน
ที่ไหน
เรียนมหาลัยมาด้วยกัน
เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการครับผม
ครับผมนะ
แล้วก็ตอนที่มกรุงเทพครับผม
ครับ
เออ
แล้ว
ส่วนส่วนพี่อาร์ต
ส่วนพี่อาร์ต
ครับผมผมเป็นคนนอกคนหนึ่งแหละ ไม่ได้เรียนด้วยกันแต่ก็มาสนิทสนมกันดักเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ
เสียใจจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
แต่
ดีใจจนถึงวันนี้เออ
เออแล้วเรื่องการทำอาหารเข้าครัวทำอะไรบ้างดีกว่าพี่สองคน
ผม เอาเต็มที่ก็ช่วยช่วยภรรยาล้างจานครับผมแค่นั้นเลย
แค่นั้น อาหารการกินภรรยาทำให้
ถูกต้องครับ
โอ้ยตายแล้วพี่อาร์ตอะฮะ
ไอ้เคยมันเคยอยู่แล้ว
เช่น
อ่าพวกบะหมี่กึ่ง
อ้าว
ไข่เจียว
เด็กสองขวบก็ทำได้
เป็นของสำเร็จรูป
มันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆในชีวิตจริงของเราอะ
อ่า
แต่ว่าถ้าจะให้ลองทำจริงจังสักครั้งในชีวิตก็จะลองที่นี่แหละครับ
เออ
ครับ
ถ้าพูดขนาดนี้นะ
ฮะ
เราสามคนจองศาลาเถอะวะ
ไม่เป็นไรแล้วแต่ดวงแล้วกันว่าจะได้คณะกรรมการมาช่วยหรือเปล่านะแต่วัน
ครับ ยินดี
อ่า
นี้ทุกคนพร้อมนะครับ
พร้อมมาก
พร้อมครับ
อ่ะพร้อมแล้วประจำที่ได้เลย
ครับ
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 ดักมีเมียมีลูกแล้วดัก
เอาละครับแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นเกมนะครับเมนูเติมคำในช่องว่างนะครับถ้าใครทายถูกนะครับจะเลือกว่าทำเมนูนี้เองหรือจะโยนให้อีกฝ่ายนะฮะส่วนผู้ที่ตอบไม่ได้เนี่ยจะต้องไปเสี่ยงเอ่อ ซี เอ็ม ซี วัตถุดิบหกอย่างส่วนผู้ที่ตอบถูกเนี่ยกลับโยนให้อีกฝ่ายคนที่ตอบถูกจะได้เลือกเก้าอย่างนั่นเองนะครับ
อ้าวโห ย
อ่าถ้าพร้อมแล้วเกมมา เยอะยัง ลองคิดดูก่อนนะฮะ
มีปลา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดพยางค์
ปลา
ปลาอะไรอะปลา
อ่า
อะไรวะ
อะไรอะ
เออ
ปลา
ปลากระพง
มีปลา มีปลา
ทอด
ปลากระพงปลากระพงทอด
มีปลา
เฮ้ย
อะไร
ทอดอะไร
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ยปลา
ปลากระพงทอดสามรส
ไม่ใช่
พี่อาร์ต
อะไรอะ
ทอดกรอบ
พี่อาร์ตครับเจ็ดพยางค์พี่อาร์ตตอบว่า
เงาะอลาสก้า
เงาะอลาสก้า
มัน พี่มันเจ็ดพยางค์ยังไง
เจ็ดพยางค์
อะไรนะ
ปลากระพงทอดกรอบสามรส
พี่สระอะมันห่างเกินไป
ปลากระพงทอดกรอบ
เฮ้ย
สามรส
อ่ะพี่อาร์ตตอบว่า
ปลากระพงทอดกรอบสามรส
อ๋อ
พี่อาร์ต
ถูกครับผม
พี่อาร์ตตอบช้าอ่ะพี่ดะ
ปลากระพง
อ่า
ทอด กรอบ
สาม
สามรส
ถูกต้อง
โอ้ยถูก ไม่ผมเล่นผมดูรายการนี้บ่อยครับผมก็เลยเดาทางถูก
อ่า อ่า
อันนี้ยากนะเมนูเนี้ย
ยาก ยากยากอยู่เจ็ดพยางค์ใครจะไปคิดได้
ไม่ไอ้เงาะอลาสก้ามันยากกว่าอีก
พี่ดาตอบดูเมนูนี้จะทำเองหรือโยนให้พี่อาร์ตครับ
พี่ผัดไทยบอกแล้วเมนูง่ายๆเมนูสบายๆ ผมโยนครับผม
อ้าวเฮ้ยโยน พี่ พี่รู้ไหมว่าเมนูเนี้ยมีตัวช่วยให้แล้วซึ่งทำให้อาหารอร่อยเลย
โยนมาก็ถือว่าพลาดละ
ง่าย
โอเค
พลาดเหรอพี่
พลาด
อ่าโอเคเสร็จ
พลาด
ง่ายเลย
ผมแหละ
เชิญพี่ดาตรงนี้ครับเซียมซีครับเก้าอย่างให้ผมครับทีละอันครับ
ครับผม ครับผม
เสียมซีเสียงรัก
อ่ะอันแรกเป็น ยื่นให้ผมครับ
นี่ครับ
อันแรกเป็นมะเขือเทศ
เอาแล้ว
เดี๋ยวผมจะทำซอสสปาเกตตี้ให้ทานนะครับผม
อ่าหยับหยิบขึ้นมาให้ได้
เออ อันที่สองเป็น เนื้อไก่
เออ
เออเออ
อ่าขาดเส้นสปาเกตตี้แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ดีกว่าเงาะอลาสก้ามึงเยอะ
เออกระชาย
เยอะ
อันที่สามเป็น
เอาแล้ว โอ้แล้ว
ถั่วฝักยาว
เอาได้อยู่ได้
อันที่สี่เป็น หุย
อุ้ยอะไรอะอะไรอะ
เส้นใหญ่
เอาความ
เอา
อันต่อไป
ทะเล
เฮ้ย หมึกกล้วยหอม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออได้อยู่เข้ากันได้หมดเลย
หมึกปลาหมึกกล้วยนั่นแหละปลาหมึกกล้วย
เมื่อเขือเทศมันจะไปกบกลิ่นปลาหมึกกล้วย
อ่าจับเกลือ
อ่ามะเขือเทศกบกินปลาหมึกได้
จริงๆเขาใช้เกลือ เขาใช้เกลือไหม
เอาใช้เกลือเหรอ
อันต่อไปเป็นอันที่หกหอมแดงนี่
เอ้ย
อ่า
อันนี้ดับได้อันนี้ดับ
อันอันนี้คือส่วนสำคัญ
แดงไม่ได้
อ่า
มีให้เสียวอีกเยอะ
เฮ้ย คะน้าคะน้า
ยังได้
เป็นพริกขี้หนูเฮ้ย
ได้
และอันสุดท้าย
นี่เล
ไอ้นี่ได้เลย
ย
สปาเกตตี้มาทีเฮ้ย
สปาเกตตี้ไก่สับ แต่ว่าไอ้นี่ก็ได้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กะเพรา
นะ
เฮ้ย
โอ้โห แล้วสูสีทั้งคู่อ่ะ เพราะว่าอาร์ตละได้ทำเมนูปลากระพงทอดกรอบสามรสอาร์ตแต่เจ้าตัวละก็ยังดูงงๆอยู่ ส่วนน้องดาละก็ได้ของมาเก้าอย่างอ่ะ ซึ่งก็งงไม่แพ้กันเลยนะว่าจะทำอะไร แล้วก็ได้แต่เอาใจช่วยนะครับผม
เออแล้ว
ปลาอยู่ในตู้เย็นผักอยู่ข้างนอก
อ๋อเดี๋ยวนะครับ
ตู้นี้
อ้าว ผิดตู้
มะเขือเทศนี่ต้องฉ่ำ
เดี๋ยวค่อยมาหยิบใช่ไหมครับหรือว่าเอาหยิบเอาหยิบไปเลยเหรอครับ อ๋อนี่คือถ่ายแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เอ้าไม่บอกกันเลย
พี่อันไหนคะน้าวะ
อ่านี่นี่
ไม่อันนี้
อันนี้ฝากยาวอันนี้ธนาคารได้
ทำไมอ่ะ
เอาฝากยาว
ผักยาว
เออ พริกขี้หนู
พริกขี้หนูอันนี้นี่พริกขี้หนูรู้จัก ไอ้เธอไปก่อนดี
กะเพราเอาใบใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
มีกระพงแล้วจะเอากะเพราทำไมวะ
ก็คุณได้ปลากระพงผมได้เออทำกะเพรา
โอเคโอเค พริกขี้หนู
ทางบ้านอยากให้ผมหยิบอะไรอีกไหมฮะ
อืมจะให้เขา เอส เอ็ม เอส มา ถามเป็นทูเวเลย น้ำตาลปี๊บ แม่น้ำตาลปี๊บคืออะไร
มีน้ำตาลปี๊บอยู่นู่นลูกฝั่งนู้นเขาให้ฟรี
หน้าตาเป็นไงอะ
น้ำตาลอยู่เป็นปึกๆอ่ะเป็นก้อน
สบายสบายฮะอันนี้คือผมแบบมองข้ามขั้นว่าผมจะไปหมุนวงล้อแล้วครับผม
นี่
การทำครั้งแรกนี่ผมอาจจะค้นพบตัวเองว่าผมอาจจะเป็นเชฟระดับโลกก็ได้
พร้อมแล้วฮะ พร้อมจะท้องเสียไปด้วยกันแล้วยังครับ
อ๋อ
หนักใจกับเมนูตัวเองขนาดไหนพี่
โอ้ ปลาทอดอ่ะคุณไม่ใช่เรื่องง่าย ปลาจะสุกไม่สุกไม่รู้แต่ ผมหนักใจตั้งแต่การเคลือบมันละ ต้องใช้แป้งอันนี้ไม่รู้ว่าทำยังไงให้มันติด ให้มันทอดได้ดีนะครับก็ อ่ะผมว่าเป็นตามเวรตามกรรมของกรรมการนะครับไม่ใช่ของผม
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอมไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืดสองเท่าสวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงใน ทิพยประกันภัย
กลับมาช่วงที่สองของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมไลฟ์ฟรีและทิพยประกันภัย ผมจะไม่ถามอะไรทั้งสองคนเลยผมรู้ว่ายังไงพี่สองคนก็อยากได้ผู้ช่วยเป็นคณะกรรมการของเราๆแล้วจับไปก็ไม่ได้
ต้องการมาก
ใช่ใครฮะใครอยากได้กรรมการไปเป็นเมียฮะ
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยผู้ช่วยในนี้จะมีไข่ทั้งหมดหกฟองนะครับสามฟองเป็นชื่อคณะกรรมการที่จะมาช่วยเราและอีกสามฟองไม่มีชื่อคณะกรรมการช่วยตัวเองนะหนึ่งฟองให้ผมครับ
ครับผม อันนี้เลยครับ
โอ้ยสายพันธุ์สายพันธุ์ผมให้พี่จับก่อน
อะไรวะ
มันรู้แล้ว
เขาไม่จับเลย
หนูเดาไอ้ปาล์มถูกหมดแล้วเดี๋ยวนี้เก่งมาก
อยากแลกกันไหมฮะ
เอาแล้ว
ต้องมีคนหนึ่งไม่ได้
มีคนหนึ่งได้มีคนหนึ่งไม่ได้
คนที่ได้คือคนนี้อ่ะ
ผมมั่นใจในมือของผมอยู่แล้ว
อ่า
ผมโยนไปแล้วเพราะฉะนั้นผมจะไม่โยนไข่ของผมอีก
เดี๋ยวไข่พี่แตก
เดี๋ยวไข่มันแตก
หวงไข่อะไรขนาดนั้น
สรุปไม่แลกนะฮะ
แลกเปล่า
ไม่แลก
ไม่แลกก็ไม่แลก
อ่ะให้เปิดเองเปิดแล้วเสร็จช่วยกล้องฮะ
ครับ
มีคนหนึ่งมีคณะกรรมการช่วย
โอ้ย ว้า
พี่อาร์ตไม่ได้ผู้ช่วยแต่พี่พี่ดาได้พี่ธงครับ
โชคดีที่น้องดาละเข็ดกับการโยนอ่ะก็เลยได้พี่ธงธงมาเป็นตัวช่วยในการทำเมนูอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับส่วนน้องอาร์ตแล้วก็ต้องทำเมนูปลากระพงทอดกรอบสามรสคนเดียวละแต่ถ้าดูแล้วไม่ไหวจริงๆล่ะกรรมการที่เหลืออีกสองท่านแล้วก็น่าจะไปให้คำปรึกษานะครับ
มาและต่อจากนี้ไปมวลมนุษยชาติจะได้พบกับเมนูที่แปลกใหม่จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยเริ่มเลยครับ เริ่ม อย่าท้อแท้อย่าท้อแท้
เริ่มแล้วเหรอครับ
เริ่มแล้ว
เอาเลยเหรอ
เอามักกะโรนีเส้นใหญ่มะเขือเทศผัดปลาหมึกกล้วยอบไก่นึ่งครับผม
มึงทำเฮ้ยมึงทำเฮ้ย
ใส่ครบตาม
อ้าวเหรอ
ทำอะไร
พี่กินเผ็ดไหมครับ
ใส่ไปได้เลย
ใส่ไปเลย
ได้นะสิบเม็ดพอ
พี่เอามาแค่นี้
สิบเม็ด
ใส่
อ๋อโอเคโอเคครับ
น้องดาตำพริกไปแล้วก็เหมือนจะระแวงอะไรอยู่นะครับนั้นเอาส่วนน้องอาแล้วก็ตำยังไม่ทันเสร็จแล้วก็หยิบกระทะมาซะแล้ว
พี่อาร์ตครับอย่างที่ผมบอกพี่นะฮะพี่มีตัวช่วยอย่างดีครับนี่ครับน้ำจิ้มไก่ตาแม่ประนอมนะต้องบอกเลยนะครับว่าใส่อะไรก็อร่อยนะครับไม่ใส่สีไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารวัตถุกันเสียและที่สำคัญพี่ทำเมนูทอดใช่ไหมฮะเหมาะมากครับเมนูทอดเนี่ย
อันนี้สบายเลยนะ
สบายเลย
มีขวดเดียวนี่รอดเลยนะ
รอดรอดรอด
อยู่กับอะไรก็อร่อยแล้ว
จะทำให้เมนูของพี่อร่อยขึ้นมากขึ้นครับ
อยากให้มึงทำแบบนี้กับพี่บ้าง
หมายถึงตำหอมใช่ไหมครับผม
นวดปลา
โอ้ยผ่านไปแล้วสองนาทีนะฮะ กะเพราครับพี่
ครั้งแรกในชีวิต
ไม่หันเฉียงว่ะ
วันนี้พี่ไก่ใจดีเนี่ยลงมาช่วยเองเลย
ไม่ช่วยนี่ไม่รอดแล้วครับ หมายถึงตัวพี่เขาเองก็ไม่รอด
ผมดูพี่อาร์ตเครียดมากเลยอะกับการทอดปลา
โอ้ย
มันมันโล่งไปเลย
อ่าครัวน้องอาแล้วก็เอาปลากระพงชุบแป้งลงทอดแล้วล่ะครับผมและพี่ผัดไทยแล้วก็สั่งให้น้องดาของผมแล้วไปล้างจานซะแล้วนั้นอะไรกันเนี่ย
ค่อยๆไป แล้วนั่นคือมาตำอีกนะ
เราเอาพริกรวมกับแม่ประนอม
ใช่ต้องใช้
จริงๆ
อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเกิดผมพี่เนี่ยลวกไปในอาหารเนี่ย
แปลว่าเส้นดำชาโคครับผม
ปล่อยให้เขาอยู่เฉยๆนะ
อืมให้เขาเฉยๆ
ให้เขา
ให้สุกไปด้านๆไป
ให้เขาตายอย่าง
ใช่ใช่ตามไปให้ละเอียด
แล้วตอนนี้ผมทำอะไรดีอะพี่ไก่
ตอนนี้เหรอไม่ต้องทำอะไร
ว่างเลยนะ ผมว่างเลยนะครับ
ขโมยกระเทียม
เหมือนพี่มีเมียเพิ่มอีกสองคน
โอ้โหดีเลยครับผมเพราะว่าเมียที่ดีคือต้องมีเสน่ห์ปลายจวัก
อ่า
เฮ้ยผมเห็นในส่วนผสมเขาบอก
ทำให้ละเอียดเลย
อะไร
น้ำมันกระเด็น น้ำมันกระเด็น เหลือเวลาอีกสิบสามนาทีนะฮะ
เอาพูดตรงเนี่ยนัดมาไม่เคยตรงเวลาเลย
ทำไมฮะ
น้ำส้มสายชัวร์
เฮ้สายชู
อันนี้อย่าไปอยู่ใกล้นะ
อะไรอ่ะ
น้ำมันจ่อย
เฮ้ยน้ำมันหอย
โอเคโอเค
โอ้ยนี่ก็ขยันเล่นมุกไปทำอาหาร
ว่างอ่ะ
ว้าตบไปคนละมุกสองมุกแล้วแล้วก็กลับมาทำอาหารต่อนะครับนะนะก็เห็นพี่ตรงๆก็กำลังเด็ดใบกระเพราอยู่ โดยที่น้องดาแล้วก็กำลังล้างปลาหมึกไป และปลาทอดของอีกฝั่งนึงก็กำลังทอดอยู่ละโดยที่น้องอาร์ตแล้วก็กำลังโขลกพริกอยู่ละครับผม
อันนี้ผมเจอดาราฮ่องกงแล้วนะครับ
ให้น้ำมันออก
หัวตาหลิวครับผม
ปลามันอมน้ำ
หัว
ได้แล้วครับผมว่ามันมันก็
โอเค
ดูละเอียดขึ้นแล้วครับ
เผ็ดพอไหมเถอะพริกที่เอามาเมื่อกี้เนี่ย
น้อยไปไหมธง
น้อยดิ
ขอยืมพริกได้ไหม
เอาไปเลยครับ
เดี๋ยวเพิ่งไว้
ใจดีด้วย
เอาใส่มานี่พริก
สิบวิสุดท้ายสิบนาทีสุดท้าย
เบาไฟหน่อย
พี่ไก่เน้นชัวร์เลยเนี่ยต้องเอาให้สิบชัวร์
เร็วเข้าเดี๋ยวไหม
ทำอย่างนี้นะเวลา
หนังนี่ต้องกรอบ
ไป
ถ้วย
อัตราส่วนผมแรนดอมเอาเลยนะ
เดี๋ยวยังยังไปแก้ในกระทะได้อีก
ผมว่าไม่น่าจะกินหวานกันมาก
เออเขย่าเข้าลูก
เอาละฮะ
คำแรกขึ้นสมองครับ
คำที่สอง
ขึ้นสวรรค์ครับผม
ไม่รู้เลย
เฉียบ
เยอะๆเยอะๆเพราะคุณต้องราดปลา
ชอบไหม
อย่างนี้ต้องเพิ่มหน่อย
ชอบครับสีสวย แดงเผ็ดสำหรับคนรสจัดนะครับผม
จัดว่าดี
เอาเลยไหมครับ
จัดก็กินไม่ได้นะครับผม
อะไรนะ
อะไรให้สุก
อ๋อนี่ลวกแล้ว
ให้หอม
โอ้ดูนิ่มมากเลย
ไม่มีน้ำมันหอย
หอมไหมเนี่ยธงน้ำตาล
ให้สุกก่อน
ได้ครับ
ซีอิ๊วซีอิ๊วขาว
ไอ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 ปูมามามาชิมมาชิม
ใส่นี่ได้ยัง
เอาละ
ไป
สุดท้าย
อย่าเพิ่งตาย
ยังเหรอครับ
เออผัดไปให้มันสุกก่อน
ทานทานแบบรสรสเค็มจัดจัด
เอาไปเอาไปเอามาจาก
เอาละครับ แล้วตอนนี้ก็เริ่มปรุงรสกันแล้วแล้วเดินที่ครัวของน้องดาแล้วก็เพิ่มซอสน้ำมันหอยลงไปแล้วล่ะครับนะ และน้ำซอสราดปลากระพงแล้วก็เติมซอสน้ำจิ้มไก่ลงไปอีกสักหน่อยอร่อยแน่ล่ะครับสำหรับครัวของน้องอาร์ต
เดี๋ยวมันพอมันเย็นแล้วมันจะยิ่งเข้มนะ
เบากันนะ
เอาฝาปิดแป๊บนึงให้ปลาหมึกมันอบมา
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
เค็มใส่ยาง
ไปเตรียมจานที่ว่าจะเสิร์ฟจาน
ไม่แล้วแล้วมันมาสามรสไหมอ่ะ
มันมายางเค็มใส่ยาง
เหลือเค็ม
เปรี้ยว
เดี๋ยวยางเค็มไหมหรือว่า
มันต้อง
ไม่เปรี้ยว
เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวใส่นี่
ที่เหลือผมว่า กำลังดีแล้วครับ
ห้านาทีสุดท้าย
เฮ้ยคือฉันไม่เป็นผู้ช่วยน้องดักน้องดักคือทำของเขาไม่เป็นเลยแต่ว่าทำตามคำสั่งได้แล้วก็ให้เขาลงมือผัดแล้วก็ปรุงรสเองเขาบอกว่าที่อ่อนเค็มครับและครั้งสุดท้ายที่เห็นใส่น้ำมันหอยนั้นคือใส่ไปเยอะมาก
แต่เราว่าเค็มดูจากสี
แล้วก็เค็ม
เราว่าเค็ม
พอเย็นแล้วมันน่าจะ
ของอาร์ตนี่ก็ทำอาหารก็ไม่ค่อยเป็นแต่เขาทำตามคำสั่งเขาก็บอกว่าอร่อยแล้วแต่เราก็ไม่ค่อยมั่นใจ
อย่าเลอะเทอะ
หมายถึงเทใส่ถ้วยเหรอ
กูเนี่ย
มีหวังนะเนี่ย
พูดเป็นเล่น
ปิดเลยจะได้หายไม่ไม่หายร้
ฝั่งนั้นก็น่ากลัวนะพี่ผมบอกเลย
ปิดเลย
ไม่ไม่ข้างล่างข้างล่าง
เลย
สีแดงเสร็จเป็นทีแรก
หน้าตา
สีเขียวเสร็จเป็นทีที่สอง
รสชาติไม่รู้นะ
เอาละครับและตอนนี้ทั้งสองสีก็ทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้ววันนี้ทางรายการครับก็มี gift set จากน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมครับตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยมอบให้แขกรับเชิญทั้งสองท่านด้วยครับ
ครับเลยครับ เอามาเก็บไว้
โอเคทำอาหารเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกัน
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
กลับมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ มั่นใจไหมครับ
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
ว่า
ชนะแน่นอน
ไอ้ ของพี่อาร์ตเหรอฮะ ของพี่อาร์ตเหรอฮะ
คือบทสรุปมันจบตั้งแต่เบรกที่แล้วแล้วครับ
เฮ้ยว่า
คือเราชิมเรารู้เลยว่ามันอร่อยกว่ามันแน่ๆ
เฮ้ย
กินกินเยอะน้อยๆเป็นยาระบาย
แล้วกินเยอะ
แต่ครับผม
พี่ดาเสร็จก่อนนะ
ครับผม
โอเคพี่ดาครับ
ผิดล็อก
และเมนูนี้มีชื่อว่า
เส้นใหญ่กะเพราหมึกไก่กล้วยครับผม
เออ อันนี้บอกชื่อเมนูหรือบอกวัตถุดิบฮะ
บอกวัตถุดิบแล้วมารวมกัน
อ๋อ
อ้าวอาจารย์ดูแลลูกศิษย์มายังไงเอาเผ็ด
ดูว่าเผ็ดแน่
เผ็ดแน่ดูทรงหอม
หอมหอมกะเพรา
ขออย่างอย่าเค็มนะ
หน้าตาใช้ได้
อย่าเค็มนะ
ลุ้นว่าอย่าเค็ม
ไปค่ะ
เพราะว่าถ้ามันจะเย็นมันจะเค็ม
ร่อนไง
อุ้ยไม่คาย
เอาปกติถ้าไม่ดีคือคายเลยเหรอ
ผุยเลยครับ
หมึกดีเนี่ย
รสจัด
เป็นอาหารไหมครับ
เป็นอาหาร
เป็นเป็นดี
เออโอเค
เฮ้ยอย่าบอกนะ
อร่อยอร่อย
อร่อย
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไปได้ไงวะ
เฮ้ย เดี๋ยว
อร่อยอร่อยอร่อย ใช้ได้เลย
เฮ้ย โทรหาแอมหน่อย
อร่อยแล้วฟิน
แอมบูเลนซ์ เฮ้ยมันเป็นไปได้พี่ดา
นึกว่าจะกินเนาะ
จัดจ้านเนาะ
เหลือของพี่อาร์ตแล้ว
จ้ะ
ที่พี่มั่นใจอาร์ตครับและเมนูนี้มีชื่อว่า
ปลากระพงทอดสามรสงดเหล้าเข้าพรรษาครับผม
เฮ้ย
เดี๋ยว
ช่วงเข้าพรรษาแล้ว
ไม่ก็งดได้ทุกปีไง เรารณรงค์ให้งดเหล้าเข้าพรรษานะฮะ
ให้งดเหล้า
งดแล้วเราไม่ดื่ม
เอามาใหม่
โอ้ปลาสุก
ไม่ได้กินรสจัดแบบนี้มานานแล้ว
อ๋อมันเผ็ดเหรอพี่ผัด
เผ็ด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 
จัดว่าแย่หรือเปล่า
เมื่อกี้
จานแรก
คณะกรรมการเขาบอกอร่อยแล้ว
อ้าวทอดปลาดีนะเนี่ยทอดปลาดีนะ
พี่อาร์ตทำเองหมดเลยครับไม่มีใครช่วยเลย
ถูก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 ต้องครับ
เฮ้ยทำไมปากสั่น
บะโ
เป็นบ้าไปแล้ว
เป็นไง
ฉันชอบ
พี่อาร์ต
เป็นไง
อร่อยเลย
เอาคายเหรอพี่ไก่
ทำไมอ่ะ ทำไมอะพี่
ไม่คาย
อร่อย
กำลัง
อร่อย
เคย
อร่อยมาก
ใช้คำว่าอร่อยมาก
อร่อยมาก
จริงปะเนี่ย
อร่อยมาก
หุยนานๆพี่ผัดจะพูดอย่างเงี้ยยี่สิบเทปแทบจะแทบจะไม่พูดด้วยซ้ำ
จริงเหรอ
เพราะว่าลิ้นเสียของอันเมื่อกี้ไปแล้ว เฮ้ยปลาดีด้วยอ่ะพี่อันเนี้ยขอเอากลับบ้านได้ไหม
เฮ้ย
ถามก็ดูสิเขาเป็นคนทำ
คือยังไงหมาที่บ้านยังไม่กินข้าวเหรอพี่
เปล่าจะไปเอาไปเอาไปขัดตัว
เขาอร่อยเขาเขาอร่อย
อุ้ยไม่น่าเชื่อ
ครั้งแรกด้วย
ไม่
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกในชีวิตที่พี่ทำอาหาร
ใช่ครับ
และสีที่ชนะได้แก่ ยกครับ เฮ้ยเสมอกัน บวกด้วยพี่บัตรให้บวกด้วย
ผิดคาด
ไม่เพราะว่าเขาเพิ่งเคยทำครั้งแรกทั้งคู่เลยพี่ไก่
เขาแสดงว่าเขากินเป็นแล้วเขาชิมเป็น
ใช่
เขากินเป็น
อร่อยเลยอร่อย
เหรอฮะคือแบบไม่สามารถแบบให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้เลย
ไม่ ได้ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้คือตั้งแต่ทำรายการมา อันนี้ดีที่สุด
จริงเหรอ
มันตื้นตันนะทุก
เอาเป็นว่าเข้าไปจริงแจ็คพอตทั้งสองคนเลยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เย้ เข้าไปจริงแจ็คพอตกับเราแบบนี้ทั้งสองคนนะครับได้เท่าไหร่หารสองนะฮะกติกาง่ายครับเราจะมีตั้งแต่ศูนย์บาทถึง สองหมื่น บาทนะส่วนห้าห้าตรงนี้ไม่ใช่เงินรางวัลแต่เป็นหัวเราะสมน้ำหน้านะครับ ถ้าพร้อมแล้วส่งตัวแทนหมุนลงแรงๆได้เลยครับ
อ่ะอ่ะ
โอ้ยแรงมาก
ทำไมอ่ะลอยยาวเลย
โอ้ย
เฮ้ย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 
อะไรวะก็บอกแล้วให้มือซ้ายหมุนจะได้อีกนิด
เท่าไหร่ครับ สามพันบาท โอ้โห หารเท่าไหร่รู้ป่ะ
หารหก
หารหกคนละห้าร้อย
ห้าร้อยกำลังสวย
ออกค่าภาษีไปด้วย
ได้ยังดีที่ได้
เอา โอเคครับสามพันบาทนั่นเองหารสองนั่นเองครับแต่สุดท้ายครับให้ทั้งสองท่านฝากผลงานกันหน่อยครับ
เอาเป็นว่าก็ละครช่องสามแล้วกัน
ครับผม
นะครับติดตามทางช่องสามได้เห็นเราสองคนก็แวะเวียนนะครับฝากตัวประกอบสองคนนี้ด้วยครับ
โอ้ยน่ารัก
ครับ
ครับผมก็เมื่อกี้มันฝากไปหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ แล้วต้องเอาไปไปดูผมได้นะครับตอนนี้มีคณะตลกชื่อคณะเจิดจ้านะครับ
อ๋อ
ใช่ครับผม
เล่นที่ไหน
เล่นอ่าตาม
สี่แยกไฟแดง
สี่แยกไฟแดงโดนจองไปแล้วครับผมก็จะมีพวกอีเวนต์ของกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาเดอดอกสะเดาเป็นคนตั้งให้ครับ
อุ้ยเลิศเนาะ
โอเคได้เลยครับแต่งั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านมากๆครับ เออเอาละครับแล้ววันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา แปดโมงสิบห้า วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ท็อปมีอะไรจะเผาพี่ท็อปสักหน่อยไหมครับ
เผาตรงนี้ไม่ได้ค่ะ ต้องไปเผาที่ศาลาสาม
ขอเผาอีกคนกลางไว้ก่อน
ไม่ต้องเผาแล้วมั้งถ้าทางมันก็จะกรอบละลายไปเอง
อ่าฝั่งนู้นเป็นยังไงครับคุณผู้หญิงคุณท็อปค่ะ
มันมันดีมากเลยค่ะพี่
ไม่ได้ถามถึงตอนทำหมายถึงสามีเป็นยังไงบ้างคะ
พี่ครับไม่มันเลย
สามีไม่มันเลย
หมูที่นี่ไม่มันแต่ที่บ้านมันมาก
ผมให้โอกาสพี่อีกทีหนึ่ง
อะไร
แลกกันไหม